สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยังเอลิน สวัสดีค่ะ วันนี้เอลินจะไปไหนคะ วันนี้เอลินจะมาโรงเรียนนะคะ วันแรกของเอลินที่จะมาโรงเรียนอนุบาลนะคะ สวัสดีค่ะดีๆก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสวัสดีคุณครูแล้วไปเจอเพื่อนใหม่ แล้วก็ไปดูโรงเรียนใหม่ของเอลินนะคะ อีกขั้นนะคะก้าวใหม่ของเอลินนะคะ วันนี้เอลินมา เยี่ยมเยียนโรงเรียนนะคะ โรงเรียนอนุบาลของน้องนะคะ แม่อูพาน้องมาดูโรงเรียนนะคะ นี่
C'est ça, et tu la main à papa?
โอเค เอลินนะคะคือ เอลินจะมาโรงเรียนนะคะ วันนี้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนนะคะ ไม่ไปค่ะ ไม่ไปอย่าเพิ่งไป อันนี้เป็นสนามนะคะ ก็จะมีสนามบาสเกตบอลนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะนู่นก็จะเป็นอาคารโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นอนุบาลนะคะ จนถึงป.6 นะคะ นี่สนามเด็กเล่นกว้างเลย โซนนั้นก็จะเป็นโซนเด็กเล็กนะคะ โซนอนุบาลนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนประถมนะคะป.1 ถึงป.6 นะคะ แล้วจะมีเด็กคนนี้ก็จะมาโรงเรียนนะคะ โรงเรียน วันนี้มาเยี่ยมเยียนก่อนนะคะ จบแล้วอลินจบเนอร์เซอรี่แล้วใช่ไหมคะแม่อุไม่ได้เอาไปฝากเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่แล้วนะคะ มีเด็กไม่อยากกลับบ้านนะคะ เด็กดีใจ เอลินดีใจมากเลยมาโรงเรียนแล้วไม่อยากกลับร้องไห้นะคะ อยากอยู่ต่อ <laughs> อยากอยู่ต่อ แต่เอลินเป็นเด็กที่ตัวเล็กที่สุดเลย จะเข้าอนุบาลแต่ว่าเข้าก่อน เขาเรียกว่าเตรียมอนุบาลนะคะ เข้าก่อนกำหนด ก็คือเด็กทุกคนจะเริ่มเข้าเตรียมอนุบาลหลังจากไปเนอร์เซอรี่ก็30 เดือนนะคะ 30 เดือนก็ประมาณ2 ปี 2 ปีครึ่ง 2 ปี 5 เดือนนะคะ Après ลูก après นี่
Papa met musique. Papa met musique. Écoute. Papa met musique.
ตาม
Oh, ta petite sœur me saute dessus.
สวัสดีค่ะซีค่ะเอลิน สวัสดีค่ะ วันนี้เอลินมากินชูชินะคะ หลังจากที่พาไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนนะคะ เตรียมอนุบาลนะคะ หลังจากนั้นเราก็มากินชูชิกันนะคะแทนอันนี้ก็คือ entrée นะคะ ก็คือ ออเดิร์ฟนั่นเองนะคะ อันนี้น่ากินไหมเอ่ยแทนเรามี ผู้ร่วมทริปผู้มากินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสิพี่ยาม พี่ยามไม่ได้ไปโรงเรียนกับน้อง อันนี้ก็ป๊าป๊าเป็นสปอนเซอร์ใหญ่นะคะ สายเปย์นะคะ วันนี้ เราเลยสั่งเต็มที่อันนี้ก็เริ่มต้นก่อนนะคะ เซตต่อไปนะคะ เซตต่อไปนะคะ
Attends, c'est chaud, c'est chaud.
มีคนรอไม่ไหวแล้วนะคะ คนนี้กินเก่งมาก คนนี้เก่งมาก กินเก่งมาก คนนี้ เอลิน วันนี้เอลินมาโรงเรียนวันแรกนะคะ ตอนเช้าเช้าแม่อุ้มมาส่งก่อนไปทำงานอลิเวีย มาเร็ว มีคนดีใจ รอดูนะคะ เอาไปฝากไว้ ตอนก่อนเข้าโรงเรียนนะคะ เพราะแม่อูเข้างานเช้า เราดูว่าตอนเย็นผลออกมาจะเป็นยังไง ตอนเช้ายังตื่นเต้นอยู่นะคะ เพราะว่ายังตื่นเต้นกับโรงเรียนใหม่นะคะ ไม่ได้ไปที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กแล้วนะคะ ไม่ได้ไปแล้วเนอร์เซอรี่ ตอนนี้ก็กระดิกกระดาหน่อย
Tous les matins.
Elle aurait bien aimé rester plus longtemps dans son lit.
Casser mon réveil et puis dormir jusqu'à midi.
Mais voilà, elle est là, un peu plus réveillée que vous, grâce au petit chocolat chaud qui l'aide à tenir le coup.
On tape dans les mains.
Rester plus longtemps sous la couche.
Be careful, she go bang her face.
วีวีเอลิน attention อะ
You have to hold her.
เอลิน
No, if she.
อือหือ